สวัสดีครับวันนี้ เป็นวันใหม่ บรรยากาศใหม่ การโดนแบนแบบใหม่ๆเกิดขึ้นกับเวอร์ชัน 1.9.0i แล้วนะครับ ก็คือตามการคาดหมายของผมก็คือลอฟได้มีการ น่าจะมีการอัปเกรดเวอร์ชัน 2.0 เกิดขึ้นในเร็ววันนี้แล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะ ไม่นาน ตามความรู้สึกนะครับเขาเรียกสัมผัสที่ 18 แล้วกันครับสัมผัสที่ 6 ไม่ได้เดี๋ยวอย่างเขาต้องสัมผัสที่ 18 สัมผัสที่ 18 ผมบอกว่าลอฟจะต้องมีการปรับปรุงระบบ ของ Android ครับผม เพราะว่า ลอฟไม่เคยชินไม่เคยชินกับระบบ Android อย่างที่พวกเราใช้กันอยู่ก็คือลอฟเขาจะใช้กับพวก ของ Windows Phone Windows Phone ก็จะมีตัวเป็นบัญชีของ Microsoft เป็นการสั่งซื้อการล็อกอิน และระบบ iOS เขาก็จะมีเขาเรียกID iPhone อะไรช่างมันเถอะเพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อแล้ว iPhone อ่ะมันแพง แล้วอย่าง ผมไม่ชอบทรงมันด้วยอ่ะ ผมชอบ Android เพราะว่าผมเกิดมากับ Android ออกจากท้องพ่อท้องแม่มาแม่งรู้จัก Android เลยอ่ะ ก็ คือ Android แล้วนี่ทำไมถึงผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับแล้วก็ ถ้ามันผิดพลาดหรือว่าคนที่รู้จริงรู้มากกว่าผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมมีวิชาไม่มากไม่น้อยคนที่มีวิชามากกว่าผมก็ อย่าได้มาลองของผมนะครับอับดุลนั่นมันไม่ใช่เลยครับอันนั้นมันเป็นการเล่นมายากลแล้วครับ ก็คือว่า ระบบ Android เราจะมีการสั่งซื้อข้ามอีเมลกันได้นะครับก็คือเรามี 10 อีเมลแต่เราสามารถล็อกอินโดยการสั่งซื้อด้วยอีเมลเดียวไปให้ทั้ง 10 อีเมลที่เรามีอยู่ก็ได้ ซึ่งลอฟอาจจะไม่เข้าใจในระบบนี้ระบบก็เลยตรวจเจอว่าเรามีการโกงก็คือ เงินในตัว ID นั้นก็คือเกมนะเกมตัวที่เราล็อกอินด้วยอีเมลหรือ Facebook อ่ะ มันไม่มีการบัญชีมันไม่มีการเคลื่อนไหวในการสั่งซื้อเงินถูกไหมครับแต่คราวนี้เราไปสั่งซื้อจากอีเมลอื่นอย่างที่ผมโดนก็คือสั่งซื้อจากอีเมลอื่นเข้ามา ในบัญชีเกมตัวนั้นก็คือบัญชีเกมตัวนั้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวในระบบการเงิน แต่กลายเป็นเงินเข้ามาโดยที่ทางลอฟตรวจไม่เจอ ก็กลายเป็นว่าเราถูก แบนคือการโกงแต่จริงๆเราไม่ได้โกง ก็คือการที่ว่าเราถูกแบนนั่นคือบัญชีเนี่ยเราต้องเข้าไปที่ Play Store นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปที่ หน้า Play Store ก็คือบางคนเนี่ยกดเข้าไปตรงที่ฝ่ายบริการลูกค้าแล้วมันให้ใส่ ID ผู้เล่น คือตรงนั้นไม่ต้องไปสนใจมันเลยครับ คุณส่งไม่ได้ ยังไงคุณก็ส่งไม่ได้สำหรับคนที่ไม่เคยโดนแบนนะครับ กดส่งตรงบริการฝ่ายบริการลูกค้าของเกมอ่ะไม่ต้องกดเสียเวลาเปล่า เพราะคุณก็จะงงว่าคุณจะไปหา ID ตรงไหนใส่อีเมลที่เราล็อกอินไป หรือว่าใส่ชื่อ Facebook ที่เราล็อกอินรหัสผ่านเฟซเราหรือรหัสผ่านอีเมล มันไม่ได้ผลใดๆทั้งสิ้นครับ มันมีอีกช่องทางหนึ่งที่ผมจะนำพาเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ในการนำพาเข้าไปให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากจะเข้าไปตามใน Play Store เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไปให้ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ ว่าประวัติสั่งซื้อเราอยู่ตรงไหนสำหรับคนที่มีประวัติการสั่งซื้อนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีประวัติการสั่งซื้อก็ไม่ต้องเดือดร้อนครับ ถ้าคุณไม่ได้โกงจริงนะครับ แต่คุณต้องควรจะทวงสิทธิ์ของคุณในการเล่น ถ้าคุณนิ่งเฉยไม่ทวงบัญชีคุณคืน นั่นคือ คุณยอมรับสภาพในการโกงของคุณโดยอัตโนมัตินะครับจำไว้ ถ้าเราไม่ผิดเราต้องทวงสิทธิ์ ถ้าเราไม่ทวงสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วนั่นหมายถึงว่าเรายอมรับในคำผิดที่เขายัดเยียดให้เรา นะครับ เราเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในการ ก๊อปปี้ภาพมาว่าเราจะไปเอาข้อมูลการสั่งซื้อจาก Play Store จากตรงไหนนะครับ ถ้าเราสำหรับคนที่เติมเงินนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดู นี่ครับเดี๋ยวพาเข้ามาหน้า Play Store เราก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยกดตรง3ขีดบนด้านซ้ายมือเราที่เขียนว่า Google Play จะมีขีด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 3ขีดนะครับ พอขีดมาแล้วเนี่ยบางคนถ้ามีหลายอีเมลหลาย ID มันจะขึ้นนะครับ เราไม่ต้องสนใจมัน เราเลื่อนเลยมาที่ บัญชีของฉันนะครับ เราก็กดที่บัญชีเนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นว่าวิธีการชำระเงินไม่ต้องสนใจมันเลือกบรรทัดล่างสุดเลยครับว่าประวัติการสั่งซื้อ มันจะขึ้น เห็นไหมครับ คุณสั่งซื้อ MC5 MC4 หรือเกมอะไรใดๆทั้งสิ้นครับมันจะขึ้นมาให้คุณทั้งหมดเลยครับ คุณก็ Copy ไปทั้งหมดเลยนะครับ Copy นะครับผมย้ำเลยว่าให้ Copy ก็คือหมายถึงว่าคลิปภาพหน้าจอเก็บไว้ในเครื่องก่อน แล้วก็ เก็บภาพเลเวลปัจจุบันของคุณไว้ แนะนำคือการเก็บคือหมายถึงว่าคุณต้องเก็บทุก1อาทิตย์ ช่วงอาทิตย์เนี้ย คุณเล่นได้ปืนได้หาได้เหวได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ได้ปืนอีโบ6นัดอะไรก็ได้นะอย่างที่ผมลงไปเมื่อคลิปเมื่อคืน ก็เก็บภาพเก็บไว้นั่นคือหลักฐานเลเวลของเรานะครับ และถ้าเราซื้อแพ็กเกจเซ็ต นะครับแพ็กเกจเซ็ตอะไรก็ช่างนะครับที่เกี่ยวกับล้อ ก็ตอนกดซื้อคุณเก็บภาพไว้ได้นั่นจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ดีที่สุดในการสั่งซื้อเซ็ตนั้นเลยนะครับ เก็บภาพไว้ครับอย่าทิ้งครับเก็บภาพไว้เสียเวลาในการเล่น เราเข้ามาดูครับเห็นไหมครับเราเขาเปลี่ยนโลโก้แล้วเห็นไหมครับ เปลี่ยนโลโก้ใหม่ อันนี้บางคนเอ๊ะแล้วเราจะเข้าตรงไหนนี่ครับมาที่เพิ่มเติม อ่านเพิ่มเติมติ๊กเข้าไป พอติ๊กเข้าไปแล้วครับเลื่อนไปเลื่อนไปอย่างช้าๆใจเย็นๆแนะนำครับว่าอย่ามีคำด่าครับถ้าคุณมีคำด่าไปล็อบจะไม่ตอบคุณนะครับ เลื่อนมาจนเจอ www .// ที่อะไรก็ไม่รู้ครับที่มันเขียนว่าlob.com อะไรของมันนะ เราก็เขียนเลยนี่ครับที่มันเขียนว่าเยี่ยมชมเว็บไซต์ ทางการของเราได้ที่ www.slot slot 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 อ๋อสล็อตมันตายต้นไม้มันช้า เรากดเข้าไปดีกว่ากดเข้าไป มันก็ถามเราว่าให้เราใช้เบราว์เซอร์อะไร แต่อันนี้ผมเลือก Google Chrome ครับ จะมากเรื่องไปไหม ผมไม่อยากให้คุณเครียดนะครับอย่าไปเครียดกับมันใจเย็นๆ เพราะว่าผมโดนมาจนชินแล้วชาแล้วครับแต่มาไปก็หน้าชาเหมือนกันครับไม่ใช่ชาธรรมดาหน้าชาเลย เราไม่ต้องไปพิมพ์ไม่ต้องอะไรไปครับเลื่อนเลยพอถึงหน้านี้เราเลื่อนไป ไม่ต้องไปดูอะไรของมันเลย ช่างแม่งมัน ไม่ต้องสนใจมัน นะครับ กด นี่ครับเลื่อนมาถึงข้างล่าง ขอยินดีด้วยนะครับตอนนี้รอบเรา มีที่ประเทศไทยจำกัดแล้วนะครับ ขอแนะนำว่าบุคคลที่จะใช้โปรใช้โกงเหี้ยอะไรก็ระวังตัวนะครับตอนนี้รอบ มีฝ่ายบริการลูกค้าประเทศไทยเลยนะครับตำรวจถึงตัวนะครับ คราวนี้กดไปที่ฝ่ายบริการลูกค้าครับกดไป ติ๊กเข้าไป มือเบาเกินไปปะวะไม่ขึ้นติ๊กแรงๆครับยังไม่ขึ้น นี่ครับมันจะพาเรามาหน้านี้เลยครับ ทีนี้หน้านี้ บางคนจะว่าภาษาไม่ต้องไปเลือกครับเพราะเราเลือกเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ พิมพ์ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าทางปลายทางเขามีระบบแปลภาษาของเขาเองอยู่แล้วครับเราไม่ต้องไปยุ่งยากครับเราพิมพ์ภาษาไทยภาษาชาวบ้านไม่ต้องเป็นหลักการ พิมพ์ไปแต่อย่า เราเป็นผู้ชายเราจะพิมพ์ผมมันจะแปลไม่ถูกครับมันต้องพิมพ์ฉันนะครับภาษาอังกฤษเขาจะใช้ฉันกันอย่างเดียวนะครับฉัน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 จะฉันหาฉันข้าวฉันอะไรก็ฉันฉันไปครับ ชื่ออีเมลอีเมลเนี่ยก็คืออีเมลที่จะใช้ติดต่อกับเราหรือว่าอีเมลที่ใช้ล็อกอินกับตัวเกมก็ได้นะครับก็พิมพ์ลงไปทั้งสองครั้งยืนยัน แล้วก็เลือกประเทศไทยก็เลือกแล้วร้านค้าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ กูจะเอาร้านอะไรล่ะ เราโหลดเกมจากร้านค้าอะไรครับเราโหลดจาก Play Store ใช่ไหมครับเราก็เลือก Google Play ใช่ไหมติ๊กที่ Google Play ไปเลยก็ติ๊กไปเนี่ยติ๊กไป ติ๊ก Google Play อีเมลอะไรแล้วก็ยืนยันไปอันนี้เลือกการเลือกปัญหาเลือกปัญหาเนี่ย เราอย่าไปเลือกตรงคำถามเกี่ยวกับการแบนโกงอื่นๆเด็ดขาดนะครับขอให้เลือกปัญหาในการเล่นทันทีเลยครับกดตรงนั้นเลย ปั๊บ กดเข้าไปเลือกปัญหาในการเล่น แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมามากมายมันจะบอกรุ่นบอกโทรศัพท์เรา แล้วเราก็กดเลือกเกมครับเลือกเกมเราก็เลื่อนหาไป เราเล่นเกมอะไรครับ MC5 Modern Combat ใช่ไหมครับเราก็เลื่อนไป มึงอยู่ตรงไหนวะ Modern Combat มึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็หาไปครับหาไป หาไป นะครับ จนกว่าจะเจอ Modern Combat นะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ Modern Combat 5 ใช่ไหม เราก็ติ๊กไปปุ๊บพอติ๊กเสร็จปุ๊บ มันจะดีดมาที่ Modern Combat แล้วเห็นไหมครับ ดีดมาให้เราแล้ว คราวนี้ เวอร์ชันเกมเราก็เขียนไปเวอร์ชันน่ะเราไปดูจาก ใน Play Store ก่อนก็ได้ว่าเวอร์ชันอะไรแต่เวอร์ชันที่เราใช้ปัจจุบันณวันนี้นะครับก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ผมขอเลื่อนดูเลยกันผมขี้เกียจพูด เนี่ยครับวันที่นี้ตามนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ก็คือเวอร์ชันเนี่ย มันก็ไปคือ 1.9.0i นะครับเวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันของเราไม่เรียกลูกค้าช่างมันเราไม่ต้องสนใจมัน หมวดหมายเลขการสั่งซื้อก็ไม่ต้องสนใจมันเพราะเราไม่รู้หรอก วันที่ดาวน์โหลดก็ช่างแม่งมันไม่ต้องสนใจมัน ตรงรายละเอียดนี่นะครับตรงสำคัญตรงรายละเอียดที่เราจะใส่ ตรงรายละเอียดเนี่ย ก็คือ เราจะต้องกรอกไปครับเราล็อกอินด้วย อีเมลอะไรชื่ออะไรนะครับต้องละเอียดนะครับแล้วก็ Facebook ถ้าเราล็อกอินด้วย Facebook อย่างเดียวเราไม่เคยล็อกอินด้วยอีเมลก็เขียนชื่อ Facebook ลงไป แล้วก็สั่งซื้อจากค่ายมือถือของค่ายไหน AIS หรือ DTAC หรือใช้เป็นบัตรGoogle Pay ที่ขายตามเซเว่นที่มันมีเป็นบัตรขายบางคนก็เติมผ่านบัตรอันนั้นนะครับแต่ผมไม่เคยใช้แม่งแพง ก็พิมพ์ไป และคำคือผมแนะนำว่าอย่าด่านะครับอย่าด่า เพราะจำไว้ว่าเมื่อเราเปิดอ่านจดหมายคนอื่นแล้วเราด่าใส่ ผมกล้าพูดเลยว่าผม 80% ผมจะไม่ตอบกลับ และระบบของลอบจะ จับมากสุดคือฉันเสียใจอย่าลืมนะครับลงท้ายว่าฉันเสียใจแล้วคุณจะได้จดหมายตอบกลับของลอบ 1,000,000% อันนี้ผม confirm เลยครับ ก่อนจบตรงข้อเขียนรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับว่า ฉันเสียใจนะครับอย่าลืมนะครับว่าฉันเสียใจ ก็คือคุณจะต้องอธิบายทั้งหมดว่าคุณ ได้ใช้ ID ตัวนี้ในการเล่นแต่คุณใช้อีเมลตัวนี้ในการสั่งซื้อผ่านเบอร์โทรก็คุณใส่ไปเลยนะครับเบอร์อะไรคุณใส่ลงไปเลยไม่ต้องไปกักใส่ลงไปเพราะอันนี้มันเป็นความลับระหว่างเรากับลอบ ใส่ไปเลยปุ๊บแล้วกดส่งนะครับ พอกดส่ง ปุ๊บบางคนกดส่งแล้วเอ๊ะทำไมมันขึ้นเป็นสีแดงอย่างของผมนี่เห็นไหมครับมันเลื่อนขึ้นมา ก็คือ ที่มีดอกจันเนี่ยนั่นคือช่องที่เรายังไม่ได้ใส่นะครับช่องที่เรายังไม่ใส่รายละเอียดให้เขาอะ มันจะขึ้นนั่นคือเราต้องใส่นะครับจำไว้ว่าเราต้องใส่ตรงที่มีดอกจันท้ายเนี่ยเราต้องใส่ให้ครบ พอเราใส่ครบแล้วเรายังสามารถกดส่งได้เลยพอกดส่งแล้วรอไม่นานครับ รอบจะตอบกลับคราวนี้รอบตอบกลับมาทางไหน เราไปดูกันอีกทีนึง รอบจะตอบกลับทางนี้ครับ ตอบกลับมา รอสักครู่ เนี่ย รอบ อันนี้ผมก็มีข่าวร้ายนะครับ ก็ ไม่ได้ข่าวร้ายอะไรครับ ก็คือข่าวร้ายว่าวิดีโอนะครับชื่อวิดีโออันนี้ขอนอกเรื่องครับวิดีโอ Modern Combat 5 Google Play แบนบัญชีอีเมล นะครับ โดนแบนไปแล้วนะครับโดนแบนนะครับ ก็ ช่างมันช่างแม่งมันไม่ต้องสนใจมันเรามาสนใจรอบกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เราคือรอบ จะตอบจดหมายกลับมาของเราเป็นฉบับแบบนี้ครับเนี่ยโลโก้เขาจะเป็นอย่างที่ผมกดก็เลื่อนใต้ล่างสุดเลยครับ แล้วติ๊กตรงคำว่าตอบกลับนะครับ ตอบกลับนี่ เนี่ยนะครับตอบกลับแล้วก็เขียนอีเมล ไปครับเนี่ยเขียนอีเมลตามกระทู้ของเราไปไม่ต้องไปสนใจอะไรมานะครับเขียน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 เสร็จเนี่ยตรงนี้ครับด้านบนตรงที่ทางขวามือที่เป็นรูปจรวดแต่พอดีไอ้ น้องสวนหลวงมันบอกว่าที่กิฟหนีบกระดาษนะครับ ที่ตูดจรวดติ๊กเข้าไป พอติ๊กเข้าไปเสร็จมันก็จะเขียนให้เราแนบไฟล์นั่นคือแนบไฟล์นั่นคือ ที่ผมบอกว่าให้ไปเก็บภาพจาก Play Store มานั่นไงครับ เราจะแนบไฟล์นี่ครับเราก็ไปเลือกไฟล์ว่าเราจะเอาไฟล์แบบไหนเข้าไปนะครับเนี่ยโอ้แม่งหล่อเหลือเกินหน้าขึ้นมาเราก็เลือกไฟล์ที่เรามีไว้แนบลงไปมันก็จะมาขึ้น แล้วก็กดส่งตรงรูปจรวดนะครับแต่คุณต้องเขียนรายละเอียดอีเมลคุณให้ครบนะว่าคุณทำอะไรลงไปบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะ ได้จดหมายตอบกลับจากรอบก็เราก็จะติดต่อกับรอบกันด้วยทางนี้ตลอดนะครับ เขาจะตอบมาเป็นฉบับฉบับฉบับเนี่ยอย่างของผมเนี่ยนะครับเนี่ยลองอ่านดู ก็คืนแล้วนะครับ แต่ยังไม่ครบกำหนดในการแบนนั่นคือการทวงสิทธิ์ของผม เราต้องควรทวงสิทธิ์นะครับ อย่าปล่อยเลย ปล่อยเลยเหมือนทำให้ค่ายเกมนะได้ใจ ในการกระทำ คือแบนไปแล้วจบไปไม่ต้องสนใจมันเงินก็จ่ายไปก็จ่ายไป ถึงแม้คุณจะจ่ายไปแค่10 บาท มันก็คือเงิน การโกงทางธุรกิจมันซึ่งมันไม่ถูกต้อง ผมแนะนำให้คุณทวงคืนบัญชีของคุณนะครับ อย่าปล่อยทิ้ง เสียเวลานิดหน่อย แต่เราต้องทวงคืน ก็ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ครับผม แนะนำสำหรับคนที่หาช่องทางติดต่อกับลอฟไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ